สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผม Nitipoom นวรัตน์ในรายการเปิดเลนส์ส่องโลกครับ ทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 แห่งนี้นะครับ แล้วก็ในยามหลังเที่ยงคืนนิดหน่อยอย่างนี้ คืนนี้นะครับผมและก็ทีมงานนั้นจะรับใช้ท่านผู้ชม เกี่ยวกับเรื่องของประเทศหนึ่งครับ ในภูมิภาคแอฟริกาตะวันออก และเป็นประเทศที่น่าสนใจจริงๆ ผมนั้นได้ยินชื่อเสียงของประเทศนี้เนี่ย เมื่อเกือบจะ30 ปีมาแล้วนะครับ เพราะว่ามีรุ่นน้องจากโรงเรียนขลุงรัชดาภิเษกนั้นได้เดินทางไปทำมาหากินแบบในประเทศนี้ ประเทศที่ผมกำลังจะรับใช้ท่านผู้ชมในคืนนี้ก็คือ สหสาธารณรัฐแทนซาเนีย เป็นประเทศที่มีพรมแดนประชิดติดกับมากมายหลายประเทศครับ ทางตอนเหนือนะฮะท่านจะเห็นว่าก็ติดกับประเทศเคนยาติดกับประเทศอูกันดาประเทศรวันดาประเทศบุรุนดีทางคองโกก็ติดครับ ไม่ว่าจะเป็นแซมเบีย หรือว่าจะเป็นมาลาวีจะเป็นแบบโมซัมบิก และนอกจากนั้นนะก็ยังติดกับมหาสมุทรอินเดียเป็นประเทศที่ อยากจะเรียนว่าต่อไปแบบในอนาคตนี่นะครับประเทศแทนซาเนียนั้นจะเหมือนกับดูไบ คำว่าเหมือนกับดูไบก็หมายความว่าพอมีสินค้ามาถึงนะ หรือว่าสามารถจะผลิตอะไรขึ้นมาได้เนี่ยนะครับเป็นพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆนานาก็สามารถที่จะกระจัดพัดพายไปมากมายหลายประเทศ ต้องดูจากแผนที่กันแล้วนะครับไปมากมายหลายประเทศจริงๆ นานๆนี่ท่านผู้ชมจะได้ยินคำว่า สหสาธารณรัฐใช่ไหมครับ ท่านมักจะเคยชินกับคำว่าสหพันธ์สาธารณรัฐ หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ คำว่าสหสาธารณรัฐนี่หมายความว่าตั้งแต่สองสาธารณรัฐขึ้นไปเนี่ยมารวมกันเป็นหนึ่งประเทศใหญ่ แล้วก็ประเทศแทนซาเนียนี่แหละครับ ก็มีสองสาธารณรัฐ ในสาธารณรัฐแรกเนี่ยนะครับอยู่บนผืนแผ่นดินใหญ่ เป็นภาคพื้นทวีปแอฟริกาเนี่ยนะครับ เราเรียกว่าสาธารณรัฐแทนกันยิกา แล้วก็อีกสาธารณรัฐหนึ่งนะเป็นเกาะครับเป็นเกาะที่มีชื่อเสียงดังมากนะครับผู้คนเนี่ยชอบไปเที่ยวกัน นั่นคือสาธารณรัฐแซนซิบา แล้วก็ประเทศแทนซาเนียเนี่ย ผมอยากจะเรียนนะว่า คนไทยเนี่ยมักไม่ค่อยรู้จักนะครับ เวลาได้ยินชื่อเสียงประเทศนี้ก็มักจะคิดว่าเป็นประเทศที่แห้งแล้งอดอยากเป็นประเทศที่ไม่มีทรัพยากร ต้อง คอยแต่เงินช่วยเหลือจากต่างประเทศ ผมอยากจะเรียนว่าประเทศนี้เนี่ยเป็นประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติมาก พูดถึงขนาดนี่นะครับผมอยากจะบอกว่าสหสาธารณรัฐแบบแทนซาเนียเนี่ยเป็นประเทศที่ใหญ่พอสมควรนะครับ มีพื้นที่รวมทั้งหมดเนี่ย 950,000 ตารางกิโลเมตร ในขณะที่บ้านเราเนี่ยนะครับมีพื้นที่ประมาณ 500,000 ต้นๆตารางกิโลเมตรเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ สหสาธารณรัฐแบบแทนซาเนียนั้นเป็นประเทศที่ใหญ่กว่าประเทศไทยนี้เกือบจะครึ่งทีเดียว ในภารกิจของพวกเราเนี่ยนะครับที่เดินทางไปครั้งนี้เนี่ยนะก็ไปศึกษาลู่ทางการลงทุน ในสหสาธารณรัฐแบบแทนซาเนียนะครับ แล้วก็ในห่วงช่วงปีนี้นะครับพุทธศักราช 2553 เนี่ย ถ้าท่านผู้ชมติดตามรายการสารคดีเปิดเลนส์ส่องโลกเนี่ยท่านจะเห็นว่าผมไปทวีปแอฟริกาแล้วเนี่ยนะ3 รอบด้วยกัน เมื่อไม่กี่เดือนก่อนเนี่ยนะครับก็ไปสาธารณรัฐแบบบอตสวานา แล้วก็เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับก็ไปเอธิโอเปีย แล้วเมื่อไม่กี่วันก่อนนี่นะก็เดินทางไปประเทศแบบแทนซาเนียนะครับ แล้วก็ไปครั้งนี้เนี่ย ไปศึกษาลู่ทางการลงทุน วงเล็บหน่อยก็ได้ครับบวกการค้านิดหน่อยทั้งในนครดาเอสซาลามแล้วก็เดินทางต่อไปยังกรุงแบบโดโดมานะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐแบบแทนซาเนียคือหัวหน้าคณะในซีกราชการที่เดินทางไปในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ก็ท่านทรงศักดิ์ริมบานเย็นนะ ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารการลงทุน2ของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่าที่ท่านเราเนี่ยนะครับรู้จักกันในนามของ BOI นะครับส่วนผมเองนั้นนะครับก็เดินทางไปในนามประธาน ที่ปรึกษาของบริษัทที่ปรึกษา ของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะ แล้วก็บริษัทของผมนั้นนะครับมักจะรับเป็นที่ปรึกษาการลงทุนในประเทศโลกที่3หรือว่าเป็นพวกเกี่ยวกับประเทศตลาดใหม่ที่เขาพูดกันนะมักจะเป็นประเทศทางแถบทวีปแอฟริกาทางแถบเอเชียกลางหรือว่าทางแถบดินแดนแสนไกลอะไรต่างๆนานาพวกนี้นะครับ แล้วก็ไปครั้งนี้เนี่ยผมไม่ได้ไปคนเดียวนะก็ไปกับคณะ ซึ่งมี บรรดาแบบข้าราชการเนี่ยนะครับเป็นข้าราชการสำคัญนะ ของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนเนี่ยอีก 2-3 ท่าน แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะครับก็ยังมีท่านรองเรียกว่ารองกรรมการผู้จัดการเนี่ยนะครับจากบริษัท CP เนี่ยไปอีก2ท่าน แล้วก็มีอีกท่านเนี่ยนะครับเป็นระดับผู้จัดการของบริษัทในเครือปูนซีเมนต์ไทย อีกท่านหนึ่งก็เป็นที่ปรึกษาของบริษัทวัฒนาพาณิชย์นะครับ คณะของพวกเรานี่ก็กลมเกลียวสมัครสมานสามัคคีมากนะครับมีการประชุมพูดจากันบ่อยครั้งมาก เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในประเทศแบบแทนซาเนียที่เราเดินทางมาปฏิบัติงานกันในครั้งนี้ครับ การเดินทางของคณะของเรานี่นะครับก็ออกจากกรุงเทพนะไปลงที่นครดาร์เอสซาลามในประเทศแบบแทนซาเนียนะออกมาเนี่ยนะ ก็เห็นผู้คนเลยครับของประเทศแบบแทนซาเนียเนี่ยนะผู้คนที่นี่ทั้งประเทศเนี่ยมีประมาณ42ล้านคน แล้วก็ไอ้ภาษาที่ใช้กันเนี่ยนะครับก็เป็นภาษาอังกฤษก็ได้เป็นภาษาแบบสวาฮิลีก็ได้พูดถึงภาษาสวาฮิลีนี้ใช้กันในมากมายหลายประเทศนะครับประเทศเคนยาก็ใช้ภาษาสวาฮิลีประเทศแทนซาเนียเนี่ยก็ใช้ภาษาสวาฮิลีภาษานี้เนี่ยคนไทยรู้น้อยมากนะครับแต่ผมอยากจะเรียนว่า ถ้าใครทราบภาษานี้ คนนั้นเนี่ยจะได้ประโยชน์มากจริงๆนะครับผมรู้จักคนไทยจำนวน 4-5 ท่านนะพูดจาภาษาสวาฮิลีได้นะวันนี้เนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างดีมากจริงๆเพราะว่าพูดทั้งไทยได้พูดทั้งอังกฤษได้พูดทั้งภาษาสวาฮิลีได้ ผู้คนทั้ง42ล้านคนเนี่ยนะครับก็นับถือศาสนาเนี่ยแตกต่างกัน ที่มากที่สุดเลยนี่นะครับก็นับถือศาสนาคริสต์มีทั้งหมดเนี่ย 45% ของประชากรทั้งหมดนะและนอกจากนั้นก็นับถือศาสนาอิสลาม นับถือศาสนาอิสลามเป็นมุสลิมเนี่ย 35% ที่เหลืออีก 20% เนี่ยนะเป็นพวกที่ยังไม่นับถือศาสนาอะไรเป็นพวกที่เชื่อในเรื่องของพวกมดถอหมอผีอะไรพวกนี้นะแต่ถ้าท่านข้ามทะเล ไปยังเกาะแบบซันซิบาร์ที่นั่นเนี่ยนะครับผู้คน 99% นับถือศาสนาอิสลามเป็นมุสลิมครับ ท่านผู้ชมก็คงจะเคยได้ยินว่าวลีที่บอกว่าในเสียมีดีในดีมีเสีย ผมอยากจะเรียนว่าในประเทศแบบแทนซาเนียเนี่ยหลายอย่างยังไม่พร้อมนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ย พอออกจากสนามบินมานี่นะครับก็จะเจอความแออัดยัดเยียดของผู้คนบนถนนหนทางครับ ซึ่งป้ายจราจรอะไรนี้ก็ยังไม่ค่อยมีมากนะครับบางทีเนี่ยบนถนนสำคัญเนี่ย ก็ยังไม่มีการตีส้งตีเส้นอะไรพวกไฟเขียวไฟแดงอะไรเนี่ยนะครับก็หายากจริงๆแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยรัฐบาลของแทนซาเนียเนี่ยก็มีสตังค์จำนวนหนึ่งนะครับก็เอามาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านต่างๆ ถ้าพูดถึงเมื่อก่อนตอนนู้นเนี่ยนะครับพวกเขาเนี่ยจะอยู่กันเป็นเผ่าๆ แล้วก็ขยับขยายกันมาอยู่ในตัวเมืองเนี่ยนะครับดังนั้นนะองค์ความรู้ดั้งเดิม เกี่ยวกับการสร้างบ้านเรือน เกี่ยวกับการสร้างอาคารสูง การสร้างถนนหนทาง การสร้างเขื่อนเนี่ยนะ จะเห็นว่าพวกเขาจะไม่ค่อยมี เพราะว่าเขาเคยตกอยู่ภายใต้อาณานิคม ของพวกฝรั่งตะวันตกเนี่ยมานาน วันหนึ่งพวกฝรั่งตะวันตกออกจากประเทศไป ปล่อยให้ประเทศเป็นอิสรภาพ คนแทนซาเนียนี่ก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยจะมีความรู้อะไร ค่อยมาเก็บเล็กผสมน้อย ค่อยๆจะเริ่มส่งคนไปเรียนต่อในต่างประเทศนำความรู้กลับเข้ามาพัฒนาประเทศ แต่อยากจะเรียนว่า เพราะความมีทรัพยากรธรรมชาติอย่างมากจริงๆของประเทศแทนซาเนียในตอนนี้ก็เริ่มนำทรัพยากรธรรมชาติต่างๆอย่างนั้นเนี่ย นำมาพัฒนา แล้วก็ได้สตังค์มาก็นำมาสร้างถนนหนทาง แต่ไอ้ความที่ขาดองค์ความรู้เนี่ยนะก็เป็นจังหวะของประเทศที่มีองค์ความรู้พวกนี้ เช่นประเทศจีน เรียกว่ากองทัพจีนเนี่ยเริ่มจะเข้าไปครองเมืองในประเทศแทนซาเนีย แล้วไม่ใช่เฉพาะแทนซาเนียเท่านั้นนะ ประเทศต่างๆหลายประเทศในทวีปแอฟริกา คนจีนก็ไปยังไงครับ เขาเริ่มเข้าไปโดยใช้รัฐบาลเนี่ยน็อกเรียกเคาะประตูก่อนครับ เคาะพอเปิดประตูเข้าไปเนี่ยเอกชนจึงเข้าไป ผมยังจำได้เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนี่นะครับ เวลาไปทวีปแอฟริกาเนี่ย จะเห็นเลยครับว่ารัฐบาลจีนเนี่ยไปสร้างสนามกีฬา ไปสร้างโรงพยาบาล ไปสร้างหอประชุม แล้วก็มอบให้กับ ประเทศต่างๆนะฮะ แล้วก็ได้สร้างความสัมพันธ์กัน ดังนั้นเนี่ยผู้นำรัฐบาลของประเทศต่างๆในทวีปแอฟริกาเนี่ยจึงค่อนข้างจะเกรงใจ คนจีนนะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลจีน หรือไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจนักลงทุนแบบชาวจีน นอกจากนั้นเนี่ยผมอยากจะเรียนท่านทั้งหลายว่า ก็เป็นโอกาสของคนไทยด้วยนะครับ ก็เพราะว่าคุณภาพสินค้าของจีน คุณภาพการก่อสร้างอะไรต่างๆของจีนเนี่ยนะวันนี้เริ่มมีเสียงบ่นจากคนแอฟริกันแล้วครับ ว่าไม่ได้มาตรฐานบ้าง ว่าใช้ได้ไม่นานบ้าง ไอ้ครั้นคนแอฟริกันเนี่ยจะไปซื้อของจากทางยุโรปก็ราคาแพงไป ซื้อจากอเมริกาญี่ปุ่นก็แพงไปครับ สินค้าที่คุณภาพดี ราคาปานกลางเนี่ยนะก็เป็นสินค้าไทย ดังนั้นท่านจะเห็นว่าเกือบจะ10 ปีมาแล้วครับ บรรดาอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆ ของบริษัทในเครือปูนซีเมนต์ไทยตาช้างเนี่ย โอ้โห ไปดังมากเชียวครับ ในภูมิภาคแอฟริกาตะวันออกนี่นะ แล้วเดี๋ยวนี้เขาก็ไปตั้งสำนักงานด้วยนะครับ เป็นสำนักงานเล็กๆ มีคุณชาญที่ผมรู้จักดีเนี่ยนะ ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการดูแลอยู่เจ้าครับ ขยับขยายไปมากมายแบบหลายประเทศ แล้วไอ้ความเป็นที่นิยมของสินค้าไทยนี่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าทางด้านการก่อสร้างเนี่ย เดี๋ยวนี้เริ่มมีลอกเลียนแบบแล้วครับ แล้วก็ใช้ตราช้างเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าจะเป็นตราช้างของไทยก็เป็นรูปสัญลักษณ์ช้างไทย แต่ไอ้ตราช้างที่ลอกเลียนแบบเนี่ยเป็นช้างแอฟริกันนะ ไปเอาเรื่องเอาราวอะไรเขาแบบก็ไม่ได้นะ ผมเนี่ยได้ไปประชุมกับสำนักงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านลิขสิทธิ์สิทธิบัตรอะไรพวกนี้เลยนะครับ แล้วเราก็มีการร้องเรียนในเรื่องนี้นะครับกับทางรัฐบาลของแทนซาเนียเขาก็บอกว่าเขาจะดูแลให้จึงอยากจะให้ท่านทั้งหลายที่จะไปลงทุนที่จะส่งสินค้าไปขายเนี่ยได้ตระหนักถึง การลอกเลียนแบบของสินค้าที่มาจากประเทศที่ผลิตสินค้าไม่ได้แบบมาตรฐานครับ ผมเรียนท่านแล้วว่าในดีมีเสียแล้วก็ในเสียมีดีนี่แหละครับท่านไปประเทศแทนซาเนีย มองไปในระยะสายตาเนี่ยดูเหมือนกับว่าทุกอย่างแบบยังไม่พร้อมมีความโกลาหลโอลหม่านรถลาวิ่งกันไม่ค่อยเป็นระเบียบนะแต่ว่า ในความมีดีของประเทศนี้ก็คือว่าโอกาสทางการค้าแล้วก็โอกาสทางการลงทุนของท่านนั้นมีสูงมาก พูดถึงประเทศแบบแทนซาเนียเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่ มีชายฝั่งเนี่ย ติดกับมหาสมุทรอินเดียเนี่ยยาวมากนะ ชายฝั่ง ในแผ่นดินใหญ่แบบยังไม่พอนะครับ ยังมีเกาะแก่งต่างๆเนี่ยมากมาย เรียกว่าเป็นร้อยเกาะแล้วครับ แล้วแต่ละเกาะพวกนี้นะครับ ประชาชนบนเกาะนั้นก็ทำการเกษตรก็ทำการประมงเป็นหลัก ดังนั้นเนี่ยผลผลิตทางด้านการประมงของประเทศเนี่ยสูง แต่ว่ายังไม่เป็นในเรื่องของแปรรูป แล้วกิจการด้านห้องเย็นนั้นก็ ยังไม่ได้รับการพัฒนาแบบเท่าที่ควร นี่เป็นโอกาสของคนไทยนะ ท่านรองกรรมการผู้จัดการสองท่าน ท่านหนึ่งเป็นรองกรรมการผู้จัดการอาวุโส อีกท่านหนึ่งเป็นรองกรรมการผู้จัดการธรรมดาเนี่ยนะครับ จากบริษัท CP นะเดินทางไปกับคณะของเราโดยแบบในครั้งนี้ พอไปถึงตอนนั้นแหละครับโอ้โหเห็นโอกาสต่างๆมากมาย แล้วก็ได้งานมาด้วยนะครับ หลังจากที่เรากลับมาแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ใหญ่ของ CP ทั้งสองท่านเนี่ยก็กำลังจะเดินทางกลับไปเจรจารอบใหม่ในประเทศแบบแทนซาเนีย เพราะเห็นโอกาสทางด้านการประมง ท่านหนึ่งชำนาญด้านสัตว์น้ำอีกท่านหนึ่งชำนาญด้านสัตว์บกอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็เห็นโอกาสมโหฬารมาก เมื่อพูดถึงตลาดปลาของประเทศแบบแทนซาเนียเนี่ย ดูเหมือนกับว่าไม่ใช่ตลาดใหญ่แล้ว แต่พอได้รับฟัง จำนวนปริมาณของปลาที่จับได้ในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ย เราก็รู้เลยนะครับว่าแบบตลาดใหญ่ แต่การขนส่งออกไปเนี่ยไวถามว่าทำไมไวครับ เพราะว่าตลาดปลา ของแทนซาเนียเนี่ยอยู่ติดกับท่าเรือดาร์เอสซาลามเลยครับ พูดถึงภูมิภาคแอฟริกาตะวันออกเนี่ยนะ ยาวเลื่อยลงไปจนถึงภูมิภาคประเทศแอฟริกาใต้เนี่ยนะ ก็จะมีท่าเรือดังๆเนี่ยอยู่3แห่ง แห่งหนึ่งอยู่ที่ประเทศแบบเคนยาครับอันนั้นเรียกว่าท่าเรือมอมบาซา แล้วก็แห่งที่2นี่แหละครับก็ท่าเรือดาร์เอสซาลาม แล้วก็แห่งที่3เนี่ยนะเป็นเดอร์บันนะของทางประเทศแอฟริกาใต้ ผมเป็นประธานที่ปรึกษาของบริษัทที่ปรึกษาของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน ซึ่งบริษัทที่ปรึกษาเนี่ยชื่อว่าบริษัท Balance Knowledge Design ตอนที่กรรมการผู้จัดการบริษัทมาบอกกับผมว่า อยากให้ผมเนี่ยได้นัดคุย กับทางรองผู้อำนวยการท่าเรือ ผมก็วาดภาพท่าเรือดาร์เอสซาลามว่าโอ้คงจะไม่แบบทันสมัยอ่ะ แต่พอได้ประชุมแล้ว พอเขาพาผมไปดูงานตามที่ต่างๆแทบจะทุกตรอกซอกมุมของท่าเรือดาร์เอสซาลามเนี่ยนะ ผมอยากจะเรียนนะครับว่าทันสมัยพอสมควร กับประเทศที่กำลังพัฒนาในแอฟริกาประเทศนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเครนอะไรต่างๆนานานี่ทันสมัยเหมือนกับบ้านเราเลยนะครับท่านดูภาพเถอะฮะ หลังจากการพูดคุยกันแล้วนี่นะครับท่านก็บอกว่าต่อไปในอนาคตเนี่ย ถ้าเกิดมีสินค้าไทย หรือว่าเครื่องจักรเครื่องกล อะไรก็ตามที่ไปจากประเทศไทย จะเข้าไปลงทุนในประเทศแทนซาเนีย ท่านจะอำนวยความสะดวกให้อย่างเต็มที่ การเดินทางไปนอกดอ หรือการเดินทางไปสำรวจลู่ทางการลงทุนในต่างประเทศเนี่ย เราทำเป็นคณะครับ เราเมื่อเราติดต่อไปทางรัฐบาลของทางฝั่งนู้นนะ เราก็ต้องบอกเขาว่าคณะของเราเนี่ย ประกอบด้วยผู้คนที่มาจากไหนบ้าง ถ้าบอกรัฐบาลอย่างเดียวอาจจะไม่สนใจเท่าไหร่ ถ้าบอกว่าเอกชนอย่างเดียวก็อาจจะไม่สนใจเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าบอกว่าทั้งรัฐบาล ทั้งภาคเอกชน ทั้งบริษัทที่ปรึกษา แล้วก็มีบริษัทมากมายหลายบริษัทเนี่ยสนใจ ที่จะไปทำการลงทุนจริงๆรัฐบาลหน่วยงานรัฐบาลทางซีกนู้นเนี่ยเขาก็จะสนใจ อย่างที่พวกเราได้ทำสำเร็จมาแล้วเนี่ยนะ ก่อนการเดินทางนั้นผมยกหูโทรศัพท์ ไปชักชวนบรรดาบริษัทใหญ่ๆ ไปชักชวนบรรดาผู้คนว่าเดินทางไปด้วยกัน แล้วท่านจะเห็นโอกาส ก็ปรากฏว่าหลายท่านเนี่ยไม่เคยเดินทางไปแอฟริกา แล้วก็ถามเรื่องที่หลับที่นอนนะ ผมอยากจะเรียนว่าการเดินทางไปในครั้งนี้เนี่ยเราพักโรงแรม4ดาว ชื่อว่าโรงแรม Holiday Inn นะก็เหมือนกับโรงแรม4ดาว5ดาวในบ้านเรานี่นะครับไม่มีอะไรผิดแปลกแตกต่างไปอาหารการกินก็เป็นแบบอาหารยุโรปทั้งหมดนะอาหารจีนก็มี ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าท่านจะเดินทางไปลงทุนในทวีปแอฟริกา อย่าไปกังวลเรื่องที่พักครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยทุกประเทศมีที่พักระดับ4ดาว5ดาวแบบเดียวกับบ้านเราหมดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ โอกาสทางการค้าการลงทุน ในประเทศต่างๆในทวีปแอฟริกานั้น ผมอยากจะเรียนว่ายังรอท่านผู้ชมอยู่นะครับ และผมอยากจะเรียนว่าแอฟริกานั้นเป็นทวีปสุดท้ายจริงๆสำหรับพวกเราชาวไทยนะที่จะกระโจนไปทำการค้า แล้วก็ไปแบบลงทุนนี่นะครับ แล้วก็อย่ากลัวทวีปนี้อย่ากลัวประเทศพวกนี้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสหสาธารณรัฐแบบแทนซาเนีย ในโอกาสหน้าครับผมจะนำเรื่องราวของสหสาธารณรัฐแบบแทนซาเนียกลับมารับใช้ท่านผู้ชมใหม่ สำหรับค่ำคืนนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่านิทาราตรีสวัสดิ์ลาไปก่อนครับลาไปแล้วครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ